สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 10 เรื่องที่เราต้องรู้นะครับสำหรับใครที่จะไปจอง IPO หุ้นเงินติดล้อ จะมีข้อไหนกันบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ข้อที่1นะครับก็คือจำนวนหุ้นที่ IPO สำหรับจำนวนหุ้นที่ IPO นะครับจำนวนไม่เกิน 907,428,600 หุ้น คิดเป็น 39.1% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ IPO แล้ว โดยประกอบไปด้วย 1. หุ้นสามัญเพิ่มทุนที่เสนอขายโดยบริษัทไม่เกิน 210,816,700 หุ้น แล้วก็ 2 นะครับ หุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมไม่เกิน 696,611,900 หุ้น ข้อที่2นะครับก็คือระยะเวลาเสนอขาย IPO หุ้น สำหรับการเสนอขาย IPO หุ้นนะครับก็จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกก็คือนักลงทุนรายย่อยนะครับจะมีการเสนอขาย IPO อยู่ที่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 เมษายน 2564 แล้วก็นักลงทุนสถาบันนะครับก็จะมีการเสนอขายในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ข้อที่ 3 ราคาขาย IPO สำหรับราคาขาย IPO ของหุ้นเงินติดล้อนะครับจะอยู่ที่ระหว่าง 34 ถึง 36 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ข้อที่ 4 ระยะเวลาการเปิดจองซื้อ IPO หุ้นเงินติดล้อ สำหรับระยะเวลาการเปิดให้จองซื้อหุ้น IPO เงินติดล้อนะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 เมษายน 2564 จะเปิดให้มีการจองซื้อในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับหรือว่า 3 โมงเช้าถึงบ่าย 4 โมงเย็นนั่นเอง ข้อที่ 5 จำนวนการจองซื้อหุ้นขั้นต่ำ สำหรับจำนวนการจองซื้อหุ้นขั้นต่ำนะครับก็คือ 1,000 หุ้นต่อ 1 ออเดอร์นะครับอันนี้คือเป็นขั้นต่ำในการจองซื้อแล้วก็ทวีคูณขึ้นไปครั้งละ 100 หุ้นนะครับ อย่างเช่น 1,100 หุ้น 1,200 หุ้นหรือ 1,300 หุ้นเป็นต้น ข้อที่ 6 นะครับราคาที่จองซื้อ สำหรับราคาที่จองซื้อนะครับจะชำระเงินค่าจองที่ราคาสูงสุดก่อนก็คือราคา 36 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นหรือคิดเป็นมูลค่าขั้นต่ำก็คือ 36,500 บาทนะครับในการจอง IPO หุ้นเงินติดล้อ ข้อที่ 7 นะครับ การคืนเงิน สำหรับการคืนเงินนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 กรณี กรณีแรกนะครับ ก็คือเราได้หุ้นไม่ครบตามจำนวนที่เราจองไป กรณีที่2นะครับ ก็คือราคาที่ หุ้นมีการเสนอขายออกมาเนี่ย มันถูกกว่าราคาสูงสุดที่เรามีการจองเข้าไปนะครับ ก็คือต่ำกว่า 36 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ทางธนาคารที่เราไปทำการจองเอาไว้นะครับ จะมีการคืนเงินส่วนต่าง อย่างช้าที่สุดก็คือในวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ในกรณีที่เรารับเงินเข้าทางบัญชีนะครับ แล้วก็ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ในกรณีที่เรารับเป็นเช็คนั่นเอง ข้อที่ 8 วิธีการจัดสรรหุ้นสำหรับผู้จองซื้อบุคคลทั่วไป สำหรับวิธีการจัดสรรหุ้นนะครับ ก็จะจัดสรรหุ้นโดยระบบคอมพิวเตอร์ของ Settrade โดยใช้วิธี Small Lot First นะครับ ซึ่งก็จะประกาศผลในวันที่ 28 เมษายน 2564 ผ่านทางเว็บไซต์ของ www.settrade.com นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของเรานะครับ ว่าเราสามารถจองซื้อได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ตามเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับ ในวันที่ 28 เมษายน 2564 ข้อที่ 9 นะครับ ก็คือวันเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทย สำหรับการเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามา แต่เข้าใจว่านะครับ ตามที่ผมได้เข้าไปดูในข่าวในข้อมูลต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าจะมีการเข้าเทรดภายในเดือนพฤษภาคม 2564 แต่ยังไม่ได้ระบุวันนะครับว่าจะเป็นวันไหน ข้อที่ 10 ช่องทางการจองซื้อ IPO หุ้นเงินติดล้อ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือเว็บไซต์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ช่องทางที่ 2 ก็คือเว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทย ส่วนช่องทางที่ 3 นะครับ ก็คือเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ซึ่งในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ อันนี้ก็จะ สงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่เป็นลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะครับ หรือว่าเปิดพอร์ตกับบล.กรุงศรีนั่นเองนะ ซึ่งสำหรับลิงก์การจองต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้ละกัน เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปจองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าวันที่ผมอัพคลิปไปแล้วเนี่ย ก็คือวันที่เขาเปิดให้จองแล้วนะครับ เข้าใจว่าให้จองแต่เมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะ มาจนถึงนะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 26 เลยนะ สำหรับใครที่เป็นรายย่อยนะครับ เป็นบุคคลทั่วไป ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงจี่หน่อยเนาะเพราะว่าด้วยความที่ไมค์ผมหายนะครับ ก็เลยต้องมาใช้ไมค์จากโทรศัพท์ ซึ่งมันก็มีเสียงค่อนข้างรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนิดนึงละกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ